สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ วันนี้เรามีโปรแกรม Sale Quotation มาแจกให้ใช้ให้ศึกษากันอีกเช่นเคยนะครับ และเหมือนเดิมโปรแกรมเราไม่มีการล็อกการซ่อน ไม่มีรหัสผ่านไม่จำกัดรายการใช้งานได้จริง เข้าดูวิธีเขียนได้เลยครับ โปรแกรมนี้เขียนด้วย Microsoft Access นะครับ ในโปรแกรมนี้เราสามารถเก็บประวัติการเสนอราคาไว้ติดตามค้นหาอ้างอิงได้ง่าย ๆ ไม่ได้เสนอแล้วทิ้งเหมือนที่ทำกันใน Excel ที่พอลูกค้าย้อนกลับมาถาม ก็จำไม่ได้ หาไม่เจอแล้วว่าเคยเสนอไว้เท่าไหร่ บางทีเสนอใหม่ถูกกว่าเดิมไม่รู้ตัวก็มีนะครับ เพียงกรอกข้อมูลแล้วกด save กด Print ก็ได้ใบเสนอราคาออกมาง่ายๆแล้วครับ แถมหากได้รับการยืนยันซื้อยังสามารถบันทึกขายไปตัดใบเสนอราคาออกจากตัวค้างรอคำตอบได้ จะได้ไม่ต้องตามต่อ นอกจากนั้นยังสามารถออกรายงานใบเสนอคงค้างตลอดจนยอดขายให้ติดตามต่อได้ด้วยครับ ไปดูสาธิตตัวโปรแกรมกันเลย โอเคครับ เรามาดูวิธีการใช้โปรแกรมออกใบเสนอราคาหรือ Sale Quotation ตัวนี้กันนะครับ หลังจาก Download มาแล้วเราจะได้ zip ไฟล์ลักษณะนี้นะครับ คลิกขวาเราก็แตก zip ครับ ผมใช้ เซเว่น zip นะครับ แล้วก็ extract here เราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์นี้มา ซึ่งตัวโฟลเดอร์นี้ในนี้จะมีอยู่ สอง ไฟล์โปรแกรมนะครับ คือ sample กับตัวเปล่า sample นี่คือตัวที่ผมจะเอามา demo หรือทางผู้ใช้เอาไปทดสอบโปรแกรมก่อนเริ่มจริงก็ได้นะครับ ส่วนตัว ยี่สิบสอง ศูนย์เก้าศูนย์สี่ Sale Quotation อันนี้จะเป็นตัวเปล่าครับ เปิดขึ้นมายังไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในฐานเลยนะครับ และในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีตัววิดีโอสาธิตการใช้งานที่เรากำลังดูอยู่นี้เหมือนคู่มือครับ ผมเปิดตัว Sample ขึ้นมานะครับ เรามาดูวิธีใช้กัน ในนี้จะมีเมนูอยู่ ห้า เมนูนะครับ เริ่มต้นก็คือ Quotation แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นนี่ผมจะให้ดู เปิดตรงนี้ออกมานะครับ ตัวโปรแกรมแจกฟรีนี่เราไม่มีการซ่อนอะไรเลยนะครับ Table Database เปิดหมดนะครับ ไม่มีการใส่ username password ใช้ได้ไม่จำกัด แล้วก็ใช้ได้จริงครับ ตอนนี้ที่ผมเปิดตัว main ให้ดูจะพบว่าเรามี Table มี Query มี Form อยู่ตรงนี้มากมายนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มอยู่ ห้า ปุ่ม แต่ก่อนเราจะไปทำงานกันนะครับ ต้องมีการตั้งค่านิดหน่อยครับสำหรับ Microsoft Access ก็คือมาที่ตัวไฟล์ แล้วก็ไปที่ Option ครับ ใน Option ตรงนี้ก็จะมีตัว Client Setting นะครับ ปกติตัว Confirm มันจะติ๊กอยู่ สาม อันนี้ครับ ให้เอาออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาใช้โปรแกรมไปเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเตือนตลอดเวลาทำให้เหมือนว่ามีบางอย่างไม่ปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นระบบป้องกัน จากนั้นก็ไปที่ Trust Center ครับ Trust Center Setting ตรง Message Bar ปกติมันจะตั้งไว้ว่า Show Message Bar นะครับ has been blocked มีการบล็อกมาโครอยู่นะฮะ เป็น security warning เราไม่ต้องการนะครับ เกะกะ ก็ never show ครับ ถัดมาก็เป็น macro setting ครับ ปกติมันจะ disable ให้เปลี่ยนเป็น enable นะครับ เพราะว่าโปรแกรมของเรามีการเขียนโค้ดอยู่ แล้วก็กดโอเคไปครับ แล้วก็โอเคอีกที การตั้งค่าก็จบนะครับ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ถึงจะใช้งานได้นะครับ ผมทบทวนอีกทีนะครับ มาที่ไฟล์แล้วก็ Option ตรง Client Setting นะครับ เอา Confirm สาม ตัวออก แล้วก็ Trust Center Trust Center Setting นะครับ ตรง Macro Setting เป็น Enable นะครับ ตรง Message Bar เป็น Never แล้วก็โอเคไปครับ เสร็จแล้วก็ปิดก่อนละครับ แล้วก็เปิดใหม่ แต่ถ้าใครเคยใช้ Access เคยตั้งค่าแล้วก็ไม่ต้องนะครับ เพราะเป็นการตั้งค่าครั้งเดียวต่อหนึ่งเครื่อง จนกว่าจะมีการ format ลง Windows ใหม่ หรือลง Microsoft Office ใหม่ พอเปิดมาปุ๊บ อันแรกที่เราต้องทำก่อนอื่นเลยนะครับ คือเข้ามาที่ Main Data ครับ หรือตัวข้อมูลตั้งต้นมากรอกลูกค้าก่อนนะครับ แล้วก็กรอกชื่อ Staff หรือพนักงานของเรา ตอนนี้ผมจะกรอกชื่อลูกค้าใหม่เข้าไปนะครับ เป็นไทยเทรดนะครับ เป็น short name แล้วก็ full name ครับ Thai Trade Company Limited นะครับ สิบสี่ Rama Bangkok โอเคครับ นี่เรากรอกลูกค้าใหม่เข้าไปแล้ว ถ้ามีชื่อพนักงานนะครับ ก็สมชาย นี่ก็คือ Main Data นะครับ ลูกค้ากรอกตรงนี้ พนักงานกรอกตรงนี้ แล้วก็ถัดมาครับตัว Product ก็คือสินค้าของเรานะครับผมกรอกโคลาเข้าไปครับ แล้วก็เป็นโคลาสิบมิลลิลิตร นี่ก็คือ full name short name เหมือนกันนะครับ ราคาขาย เจ็ด บาท ลักษณะนี้ก็ปิดไปครับ เมื่อเรามี Product ครบแล้ว ชื่อลูกค้า ชื่อพนักงานขายเรียบร้อย เราก็สามารถออก quotation ได้แล้วครับ มากดปุ่ม quotation กัน ถ้าเป็น quotation ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ตัว number ไม่ใส่ มาใส่ customer แทนครับ สมมุติว่าผมใช้ไทเทสที่เราเพิ่งกรอกเข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็วันส่งของนะครับ quotation อันนี้สำหรับส่งของวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ครับ pay term ก็ หกสิบ วันนะครับ เครดิต แล้วก็ expire ครับ อันนี้ก็อาจจะไป expire เดือน สิบ สามสิบเอ็ด นะครับ วันหมดอายุสำหรับใบเสนอราคาอันนี้ ส่วนเซลล์ครับ เซลล์สมชาย อันนี้ปล่อยว่างไว้นะครับ ถ้า quotation เป็นจริงคือเขาซื้อ แล้วได้เลข invoice เราค่อยเอาเลข invoice มาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว quotation inactive หมายถึงว่าเรา quote ไปนานแล้วครับ ไม่มีการตอบสนองก็คือ quote ฟรีนั่นเอง แล้วเราไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไปแล้วนะฮะ ไม่ใช่เป็น backlog รอการตอบนะครับ เราก็จะติ๊กมันอย่างนี้ ถ้าติ๊กปุ๊บ quotation อันนี้ก็จะหายไปไม่แสดงนะครับ ตอนเราขายก็คือไม่ติดตามแล้วนั่นเอง ตอนนี้ผมไม่ติ๊กนะครับ มาที่ product ครับ เราสามารถเลือกจาก drop down ได้นะครับว่าเป็นโคลานะครับ จะเห็นว่ามันมีราคา เจ็ด บาทโผล่ขึ้นมา ซึ่ง เจ็ด บาทอันนี้ก็มาจากตอนที่เราสร้างข้อมูลเริ่มต้นสินค้า เรากำหนดราคาเอาไว้นั่นเองครับ ที่ main form product เห็นไหมครับ ผมกำหนด เจ็ด บาทไว้ ฉะนั้นมันจะเอามาใส่ให้เราเป็นไกด์ครับว่าราคานี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็แก้ได้ อีกกรณีหนึ่งครับ นอกจากจะเลือกจาก drop down ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราสามารถจะ double click ช่อง Product ได้นะครับ ถ้าเห็นดอกจันสองดวงที่ไหนหมายถึงช่องนั้น double click ได้ อันนี้ผม double click ขึ้นมาแล้วผม search หาคำว่า CO ครับ เราก็จะได้ทั้งโคลาทั้งโค้กนะครับ ถ้าปลดฟิลเตอร์ก็ double click ตรงนี้ก็จะปลดออกมาหมดครับ ในที่นี้ผมจะ search M ครับ เราจะได้ Fanta M กับ M ร้อย ผม double click เอ็ม ร้อย ไปนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่า เอ็ม ร้อย ไปพิมพ์ให้พร้อมกับราคา แปด บาทด้วย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วผมกด Tab ที่คีย์บอร์ดนะครับ ใส่ ยี่สิบ ขวด เราก็จะได้ตรงนี้มาครับ แล้วกด save นะครับ ก็จะได้เลข quotation ครับ เห็นไหมครับ ได้เลข quotation running ไม่ซ้ำนะครับ ถ้าผมออกใหม่ก็จะได้เลขใหม่ ตอนนี้ก็ไปปริ้นได้แล้วครับ เราก็กด print นะก็จะได้ตัวแบบฟอร์ม quotation มาพร้อมกับลูกค้าเอาชื่อเต็ม แล้วก็ที่อยู่เต็มตามที่เราลงทะเบียนไว้ มาแสดงตรงนี้ก็สามารถส่งไปได้เลยครับ โอเค เราก็จบเรื่อง quotation กันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะไปออก quotation ใหม่อีกใบหนึ่ง ตอนเปิดใหม่เรามาข้างล่างตรง navigator ตรงนี้นะครับ ดอกจัน new blank record ผมกดก็จะเปิด quotation ใหม่ขึ้นมาครับ ผมจะ quote ไปที่ตัวสหไทยครับ delivery ยี่สิบเจ็ด โอเค อันนี้ไปเร็วๆนะครับ ตัว expire ไม่ใส่ครับ ใส่เซลล์เข้าไปก็คือสมชาย แล้วก็ product เลือกเอานะครับ โอเค นี่ก็ สิบเพลทขวดนี้ ยี่สิบ ขวด โอเค กด save ครับ อันนี้ผมมีสหไทยนะครับ ถ้าผมจะ back กลับมาก็อันแรกเป็นไทยเทรด อันที่สองเป็นสหไทย ตอนนี้เราจะเปิดอีกใบหนึ่งครับ กด new แล้วก็ไปเลือกตัว Thai Trade อีกทีหนึ่งครับ หาพวกนี้ผมขอข้ามไปนะครับ มาใส่เซลล์เลยแล้วกันเซลล์สมชาย Product อันนี้ก็มีแค่เป๊ปซี่แล้วกันครับ แล้วก็ ยี่สิบ ขวด อันนี้ราคาผมขอแก้ว่าเขาซื้อเยอะนะครับ ขายเขา แปด บาทพอเห็นไหมครับ เราแก้ได้นะ มันเป็นแค่ไกด์ จากนั้นก็ save ครับ ได้ quotation มาแล้วก็ไปสั่งปริ้น สมมุติว่า quotation ผมออกจน happy ละ ปิดไปตอนนี้ quotation มันจะมีผลลักษณะไหนครับ เรามาดูตอนที่ invoice มากันว่า โอเคเขาซื้อเห็นไหมครับ quotation จะค้างตรงนี้ทั้งหมด ถ้าผมมาเลือกตรง customer นะครับ invoice number กับ date ปล่อยไว้มันใส่ให้เอง ตรง customer ถ้าผมเลือกที่ Thai Trade นะครับ จะเห็นว่า quotation ด้านซ้ายมันจะล็อกลูกค้าไว้เฉพาะ Thai Trade นะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาค้นหา quotation เยอะนะครับ แล้วถ้าต้องการจะออก invoice จาก quotation ไหนก็ double click เห็นไหมครับ มีดาว สอง ดวงอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะออกจาก ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ผม double click ที่ ศูนย์ศูนย์สาม มันก็จะเอาตัว Pepsi ยี่สิบ ขวดใน quotation นั้นพร้อมกับราคาที่เราลดให้เมื่อกี้มาใส่ให้เรียบร้อยเลยครับ โอเคหนึ่ง invoice ต่อหนึ่ง quotation นะครับ ถ้าผมกด save เราก็จะได้เลข invoice number พร้อมกับเอาเลข invoice นั้นมาใส่ตรงนี้ ก็เป็นอันจบครับ ครั้งต่อไปเราก็จะไม่เห็นตัว Thai Trade ศูนย์ศูนย์สาม อีกแล้วนะครับ วิธีปลด filter double click ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือตรงที่เดิมที่ Thai Trade ก็ได้ ผมจะ double click ตรงนี้ ก็จะหายไปครับ เหลือแค่ Thai Trade กับสหไทยเท่านั้นเอง แล้วเราก็มีกล่อง search อยู่ตรงนี้นะครับ กรณี quotation เยอะ หรือว่าตัว invoice เยอะๆ จะ search ของเก่าออกขึ้นมาเพื่อหาแก้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนอันไหนที่ตัด invoice แล้วก็จะหายไปครับ แล้วถ้าเผื่อ quotation ไหนเก่าเกินไปแล้วไม่ต้องการนะครับ ก็สามารถติ๊กตรงนี้ออกหรือไปติ๊กที่ quotation เมื่อตอนแรกที่เราแสดงให้ดูก็ได้นะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องของ invoice นะครับ เรากลับไปดูต่อครับ ตัว main data ตัว product ดูไปแล้วมาดูที่ report บ้างครับ quotation report report ทั้งหมดของเราแก้ไขไม่ได้นะครับ ดูได้อย่างเดียว ก็จะบอกว่ามี quotation อันไหนยังค้างอยู่บ้างนะครับ แล้วก็อันไหน expire แล้ว expire แล้วอยากจะตัดออกก็ไปที่ quotation นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก inactive ออกเท่านั้นเองมันก็จะหายไปครับ แล้วก็นี่ก็คือ report quotation ที่ค้างเผื่อเราจะตามดูนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว report billing ครับว่าออก invoice ไปแล้วยังไม่ได้วางบิลนะครับ มีกี่ใบมันจะขึ้นตรงนี้ให้ดู ตรง payment ก็ใช่ครับ อันไหนที่ ยังไม่จ่ายก็จะค้างอยู่ตรงนี้นะครับ overdue กี่วันมันจะแสดงหมดนะครับ แล้วก็ summary ว่ามีทั้งหมดกี่ invoice report ก็มีประมาณนี้ครับ ใน invoice เมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้คุยก็คือตัว bill ตัว due แล้วก็ตัว paid ฉะนั้นเราจะมา search เลข invoice ตรงนี้นะครับ เราก็กรอกว่าเราวางบิลแล้วเมื่อไหร่ แล้วบิลนั้นจะ due เมื่อไหร่ จ่ายเงินแล้วเมื่อไหร่ ซึ่งถ้าจ่ายแล้วก็จะไม่เห็นในตัว report payment อีกนะครับ หรือใน billing ถ้าวางบิลแล้วก็จะไม่เห็น เอาไว้ติดตามนะครับ ก็เป็นอันจบสาธิตการใช้โปรแกรม Sale Quotation ตรงนี้ครับ หลังจากได้ดูสาธิตและทดลองใช้โปรแกรมกันไปแล้วนะครับ หากใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมอยากเขียนเองบ้าง เรามีหลักสูตรเขียนโปรแกรมด้วย Microsoft Access เตรียมไว้ให้ถึง สาม รูปแบบนะครับ คือ หนึ่ง อยากเรียนรู้วิธีเขียนและอยากเขียนโปรแกรมอย่างนี้เองได้บ้าง เรามีหลักสูตรวิดีโอออนไลน์ครับ เรียนด้วยตัวเองคือเจาะลึก Microsoft Access บรรจุไปด้วยหลักสูตรกว่า แปดสิบ บท ยี่สิบ ชั่วโมง อัดแน่นไปด้วยเนื้อหานะครับ สอนตั้งแต่เริ่มคิดออกแบบจนเขียนเสร็จเป็นโปรแกรมโดยไม่ต้องมีพื้นฐานโปรแกรมแต่อย่างใด และหากใครต้องการปรับปรุงต่อยอดโปรแกรมนี้ให้เป็นไปในแนวทางที่เหมาะกับตัวเอง เรามีหลักสูตร One Day Workshop เตรียมไว้ให้เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขภายในหนึ่งวันด้วยครับ และหากต้องการเขียนโปรแกรมเฉพาะใหม่หมดเลย ก็สามารถติดต่อทำเวิร์กช็อปแบบ four day workshop คือ สี่ วัน โดยนำโปรแกรมที่จะเขียนมาดำเนินการสอนจนเสร็จเป็นโปรแกรมที่ต้องการ ทุกหลักสูตรเวิร์กช็อปจะมีบันทึกวิดีโอส่วนตัวให้ตลอดการสอนนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีถูกฟรี ดอท คอม หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท ดีถูกฟรี และพบกันในหลักสูตรครับ สวัสดีครับ